สวัสดีครับพี่น้องครับ ช่องนี่ชั่นแหล่วนะครับเมื่อนี้ขออัปเดต หญ้าที่หว่านไว้นะครับ อันนี้เป็นหญ้าพันธุ์มูลาโต้นะครับมูลาโต้สองนะครับ หว่านเมล็ดตั้งแต่วันที่สิบเจ็ด เดือนที่แล้วก็เป็นเดือนมิถุนายนนะครับ วันนี้วันที่ยี่สิบเจ็ดกรกฎาคมนะครับ หกหกนะครับ อันนี้ก็ เป็นต้นหญ้าอายุ เดือนกว่าๆแล้วครับ ความสูงความใหญ่ประมาณนี้ครับ อันนี้นะครับ โดยประมาณนะครับ ความสูงในฝ่ามือฝ่ามือหนึ่งแล้วครับ หลังจากนี้คิดว่าจะจะเอาไป แยกปลูกแล้วครับกำลังหาที่ดินไถนะครับ เดี๋ยวไถแล้วก็สิปลูกนะครับเดี๋ยวสิอัปเดตให้พี่น้องเบิ่งอีกเทื่อหนึ่งนะครับ โอเคนะครับ อ่าลืมไปนะครับ ข้างๆกันก็จะมี อ่าอันนี้กัมบ้านะครับ มันมีดอกแล้วนะครับ กัมบ้าฟัง งอกบ่ดีครับ การงอกบ่ดี มีกัมบ้าห่างๆนะครับ ข้างกันก็จะเป็น จินนี่นะครับ จินนี่บัมบาซ่านะครับ จินนี่เนี่ยงอกดีขึ้นกันครับ ทีนะครับ แต่กัมบ้างอกนิดเดียวนะครับ โอเคนะครับถ้า ปลูกแล้วสิอัปเดตให้เบิ่งอีกรอบครับ โอเคสวัสดีครับ